สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Money Investment ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลล่าสุดของกลุ่ม SCBX หรือบริษัท SCBX จำกัดมหาชนกันนะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์เอ่อจากทาง ซี จี เอส ไอ หรือบล ซี จี เอส International แล้วก็มีข่าวใหญ่เรื่องการปล่อยสินเชื่อโครงการด้วย รวมถึงรายงานผลประกอบการจาก SCBX เองเลย อัปเดตล่าสุดนะวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่โครงสร้างธุรกิจเขาเป็นยังไง แหล่งรายได้มาจากไหน ผลงานล่าสุดในไตรมาส สอง ปี หกแปด แล้วก็ที่สำคัญคือมองไปข้างหน้าว่าโอกาสและความท้าทายของ SCBX คืออะไร เอาล่ะค่ะ มาเริ่มแกะกล่องข้อมูลนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากภาพใหญ่ก่อนเลย โครงสร้างของ SCBX ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีการแบ่งเป็นเจนต่างๆ ด้วย
ใช่ครับ คือเขาแบ่งธุรกิจเป็น สาม กลุ่มหลักที่เรียกว่า Gen นะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น Gen หนึ่ง ก็คือธุรกิจธนาคารดั้งเดิมเลยที่เราคุ้นเคย ธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB อันนี้เป็นฐานที่มั่นหลักเขา ถัดมา Gen สอง อันนี้จะเป็นกลุ่มธุรกิจการเงินดิจิตอลแล้วก็สินเชื่อรายย่อยที่แยกออกมา อย่างเช่น CardX ที่ทำบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล AutoX ที่ทำสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ แล้วก็ Monix สินเชื่อดิจิตอล พวกนี้ก็จะเป็นหน่วยที่แบบว่าต้องเคลื่อนตัวเร็วหน่อย และสุดท้ายครับ Gen สาม กลุ่มนี้จะเน้นเรื่องแพลตฟอร์ม แล้วก็เทคโนโลยีแห่งอนาคตเลย มีทั้ง SCB เท็น เอ็กซ์ ที่เหมือนเป็นหน่วยลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ พวกสตาร์ทอัพ DataX ที่ทำเรื่องข้อมูล Big Data เอ ไอ TechX พัฒนาเทคโนโลยีภายใน แล้วก็ Token X ที่ลุยเรื่องโทเค็นดิจิตอลโดยเฉพาะครับ
โห แบ่งชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วการแบ่งแบบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับกลยุทธ์ของเขาคะ ดูเหมือนจะจงใจแยกส่วนเก่ากับส่วนใหม่มาก ๆ เลย
ถูกต้องเลยครับ นี่คือกลยุทธ์ที่ต้องการแยกธุรกิจธนาคารหลักหรือ Gen หนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่ามั่นคงสูง แต่การเติบโตอาจจะเอ่อไม่หวือหวาเท่าเดิม ออกจากธุรกิจดิจิทัลใหม่ๆ ใน Gen สอง และ สาม ซึ่งพวกนี้ความเสี่ยงอาจจะสูงกว่า แต่ก็มีโอกาสหรือ potential ที่จะโตแบบก้าวกระโดดได้ ถ้าทำสำเร็จนะครับ มันคือการบริหารความเสี่ยงและโอกาสไปพร้อมๆกัน แล้วก็มีเรื่องที่เชื่อมโยงโดยตรงเลยนะครับ คือการปรับกลยุทธ์การปล่อยสินเชื่อ ซึ่งทั้งข้อมูลจาก ซี จี เอส ไอ ทั้งรายงานของ SCBX เองเนี่ยยืนยันตรงกันเลยว่า ตั้งแต่ปี หกห้า แล้วก็ชัดเจนขึ้นมากในปี หกเจ็ด เนี่ยคือการคุมเข้มคุณภาพสินทรัพย์ คือเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ โดยเฉพาะสินเชื่อผู้บริโภคภายใต้ CardX AutoX หรือแม้แต่สินเชื่อรถยนต์ของ SCB เองด้วย อันนี้เป็นการตั้งการ์ดสูงท่ามกลางเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน แล้วก็ความเปราะบางของลูกค้ารายย่อยที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ
เข้าใจภาพเลยค่ะ เป็นการเดินเกมที่ระมัดระวังมาก ทีนี้มาดูเรื่องรายได้กันบ้างค่ะ รายได้หลักๆของ SCBX มาจากไหน แล้วครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ พอคุมเข้มสินเชื่อแบบนี้รายได้ดอกเบี้ยน่าจะกระทบเยอะใช่ไหมคะ
กระทบชัดเจนครับ รายได้หลักๆ ก็มาจาก สอง ส่วน คือรายได้ดอกเบี้ยสุทธิหรือ เอ็น ไอ ไอ กับรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยหรือ non เอ็น ไอ ไอ ซึ่งก็รวมพวกค่าธรรมเนียมกำไรลงทุนต่างๆ ในครึ่งปีแรกของปี หกแปด เนี่ย ข้อมูลจาก SCBX ชี้ว่า เอ็น ไอ ไอ ลดลงไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า ผลกระทบหลักๆ ก็มาจากการลดดอกเบี้ยนโยบาย แล้วก็การเติบโตของสินเชื่อที่ชะลอตัวลง ตามนโยบายคุมเข้มที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ครับ
มีตัวเลขไหนที่สะท้อนแรงกดดันตรงนี้ชัดๆไหมคะ
มีครับ ตัวที่ชัดเจนมากคือ ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิหรือ เอ็น ไอ เอ็ม Net Interest Margin นะครับ ซึ่งมันเหมือนเป็นกำไรขั้นต้นของธุรกิจแบงก์เลย ในไตรมาส สอง ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ลดลงจาก สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ในปีก่อน การที่ เอ็น ไอ เอ็ม หายไปเกือบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ในปีเดียวเนี่ยอืมถือว่าเป็นการบีบตัวของ Margin ที่เอ่อค่อนข้างน่ากังวลนะครับ แม้ว่าเขาจะพยายามบริหารต้นทุนเงินฝากได้ค่อนข้างดีแล้วก็ตาม
แล้วรายได้ส่วนที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยหรือ non เอ็น ไอ ไอ ล่ะคะ ช่วยพยุงได้ไหม
ส่วนนี้ค่อนข้างทรงตัวครับ ลดลงนิดเดียวแค่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ธุรกิจบริหารความมั่งคั่งหรือ Wealth Management ยังไปได้ดี แต่ที่แผ่วลงคือค่าธรรมเนียมขายประกันผ่านแบงก์หรือ Bank Assurance แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือกำไรจากการลงทุนและการค้าครับ ส่วนนี้พุ่งขึ้นแรงมากถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ
ครับ ตัวเลขนี้คือช่วยพยุงรายได้รวมไว้ได้เยอะเลย แต่ในอีกมุมมันก็สะท้อนว่าพึ่งพาศูนย์ที่อาจจะผันผวนได้มากขึ้นนะครับ อีกด้านที่ทำได้ดีคือการคุมค่าใช้จ่าย อันนี้ลดลง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งก็มาจากการหยุดธุรกิจโรบินฮูดไป
ค่ะ มีทั้งแรงกดดันแล้วก็มีตัวช่วยพยุง และภาพรวมสุขภาพทางการเงินล่ะคะ ความแข็งแกร่งของฐานะเงินกองทุนเป็นยังไงบ้าง
จุดนี้ต้องบอกว่า แข็งแกร่งมากครับ อัตราส่วนเงินกองทุนชั้นที่ หนึ่ง ที่เป็นส่วนของเจ้าของ หรือ ซี อี ที วัน ratio เนี่ย ณ สิ้นไตรมาส สอง อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์สำหรับทั้งกลุ่ม SCBX นะครับ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำของแบงก์ชาติที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์เยอะมาก อันนี้คือกันชนสำคัญเลยครับ ที่ทำให้เขามีความยืดหยุ่นสูงมาก
แล้วความแข็งแกร่งตรงนี้มันส่งผลยังไงต่อการดำเนินงานหรือต่อนักลงทุนคะ
มีนัยสำคัญ สอง อย่างเลยครับ หนึ่ง คือมันสนับสนุนความสามารถในการจ่ายเงินปันผล ที่ทาง ซี จี เอส ไอ เขาคาดการณ์ว่าจะให้ผลตอบแทนหรือ Dividend Yield สูงถึง แปดจุดสอง ถึง แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ในช่วงปี หกแปด ถึง เจ็ดสิบ เลยนะครับ ด้วยนโยบายจ่ายปันผลที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไร อันนี้ก็น่าสนใจมากสำหรับนักลงทุนที่มองหาปันผล สอง คือ ด้วยเงินกองทุนที่หนาขนาดนี้ SCBX เขาเลยไม่มีแรงกดดันให้ต้องเร่งปล่อยสินเชื่อที่มีความเสี่ยงสูงๆ สามารถเลือกเน้นคุณภาพสินทรัพย์ได้อย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเชื่อมโยงกันแบบนี้นี่เอง
ใช่ครับ ซึ่งมันก็สะท้อนไปที่เป้าหมายทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เขามีการปรับมุมมองล่าสุดออกมา คือคาดว่า สินเชื่อทั้งปีอาจจะโตต่ำกว่าเป้าเดิมที่เคยให้ไว้ หนึ่ง ถึงสามเปอร์เซ็นต์รายได้ค่าธรรมเนียมก็อาจจะโตแค่กรอบล่าง สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์แต่การคุมค่าใช้จ่ายทำได้ดีกว่าคาด อาจจะต่ำกว่า สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่เคยบอกไว้ ส่วนต้นทุนความเสี่ยงด้านเครดิต หรือ Credit Cost ก็อาจจะอยู่กรอบบนของเป้า หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ คือทุกอย่างมันชี้ไปที่ธีมของความระมัดระวังสูงสุดจริง ๆ ครับ
ฟังดูเป็นการเดินเกมที่ระมัดระวังมากจริง ๆ ค่ะ งั้นเรามาเจาะดูผลงานจริง ๆ ในไตรมาส สอง ปี หกสิบแปด กันบ้างค่ะ ว่าตัวเลขออกมาเป็นยังไง เห็นข่าวว่ากำไรโตเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ กำไรสุทธิไตรมาส สอง ทำได้ สิบสองจุดแปด พันล้านบาท โตถึง ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ตัวเลขดูดีมากครับ แต่ก็ต้องดูไส้ในกันนิดนึง
แล้วอะไรคือปัจจัยหลักที่ทำให้กำไรโตได้ขนาดนั้นคะสวนทางกับรายได้ดอกเบี้ยที่ลดลง
หลักๆ ก็มาจาก สาม ปัจจัยที่เราเพิ่งคุยกันไปเลยครับ คือ หนึ่ง. กำไรจากการลงทุนที่พุ่งแรงมากๆ สอง. ผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น หรือ อี ซี แอล คือการตั้งสำรองเนี่ยมันน้อยลงเมื่อเทียบกับปีก่อน และ สาม. การคุมค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้นมาก โดยเฉพาะหลังหยุด Robinhood สาม ตัวนี้มันช่วยชดเชย NII ที่อ่อนแอลงได้พอดีครับ ขณะเดียวกันยอดสินเชื่อรวมณสิ้นไตรมาส สอง ก็ลดลง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน เหลือ สองจุดสามเก้า ล้านล้านบาท ก็เป็นการตอกย้ำเรื่องความระมัดระวัง
แล้วคุณภาพสินทรัพย์ล่ะคะ พวกหนี้เสีย NPL เป็นยังไงบ้าง
คุณภาพสินทรัพย์ NPL ratio โดยรวมยังทรงตัวนะครับ อยู่แถวแถวๆสามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นเล็กน้อยจากไตรมาสก่อน แต่สิ่งที่น่าจับตาคือการตั้งสำรองพิเศษเพิ่มเติม หรือที่เรียกว่า management overlay อีก เก้าร้อย ล้านบาทในไตรมาส สอง ทำให้รวมครึ่งปีแรกเนี่ยตั้งส่วนนี้ไปแล้ว หนึ่งจุดหก พันล้านบาท การตั้งสำรองส่วนเกินแบบนี้มันไม่ใช่การตั้งตามโมเดลปกตินะครับ แต่มันสะท้อนว่าผู้บริหารมองเห็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอก เช่น อาจจะเรื่องสงครามการค้าสหรัฐ หรือความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศ ที่โมเดลอาจจะยังจับสัญญาณไม่ได้ มันเป็นเหมือนสัญญาณของความกังวลลึกๆ ที่ซ่อนอยู่ครับ
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ การตั้งสำรองพิเศษนี่บอกอะไรได้เยอะเลย แล้วถ้ามองแยกลงไปตามหน่วยธุรกิจใน gen ต่างๆล่ะคะ ใครเด่นใครดูน่าห่วงบ้างคะ
ถ้าให้สรุปเร็วๆ นะครับ Gen หนึ่ง คือ SCB ตัวธนาคารเองกำไรครึ่งปีแรกลดลงนิดหน่อย NII โดนกดดัน แต่ Wealth Management ยังดี คุณภาพสินทรัพย์รวมๆ ถือว่ายังทรงตัวได้ NPL ratio อยู่ที่ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ขยับมา Gen สอง อันนี้จะเห็นภาพหลากหลายขึ้นครับ อย่าง CardX ผลงานดีขึ้นต่อเนื่องนะ ทั้งรายได้ค่าใช้จ่าย ECL ก็ลดลง มีความสำเร็จทางเทคโนโลยี คือย้ายระบบหลักขึ้นคลาวด์สำเร็จเป็นรายแรก ๆ ในอาเซียนเลย แต่
แต่
แต่พอร์ตสินเชื่อหดตัวแรงครับ ลบ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ Y O Y เพราะเขาคุมเข้มคุณภาพมาก ๆ อันนี้คือภาพผสม ส่วน AutoX อันนี้น่าห่วงกว่าเพื่อน กำไรลดลงเพราะ อี ซี แอล สูงขึ้น ตาม เอ็น พี แอล ที่เพิ่มขึ้น ทำให้ต้องเบรกการปล่อยสินเชื่อใหม่ ยอดสินเชื่อเลยทรงตัวเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน แล้วก็หันไปเน้นตามหนี้แทน ซึ่งเขาก็คาดว่าครึ่งปีหลังน่าจะดีขึ้นนะครับ
แล้วมีตัวไหนเด่นๆใน Gen สองไหมคะ
มีครับ ดาวเด่นเลยคือ Monix ครับ อันนี้โตแรงมาก สินเชื่อผ่านแอป Finnix โตถึง สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่ไม่เคยเข้าถึงบริการธนาคาร หรือ Underserved ได้กว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนแล้ว และที่สำคัญคือยังคุม เอ็น พี แอล ได้ในระดับเลขตัวเดียว อันนี้ถือว่าน่าทึ่งมาก และก็เป็นความหวังสำคัญของกลุ่มเลยครับ
โมนิกส์นี่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ครับ ส่วน Gen สาม อย่าง SCB เท็น เอ็กซ์ ก็มีกำไรจากการตีราคาการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล ปัจจุบันก็บริหารสินทรัพย์หรือ เอ ยู เอ็ม อยู่ราวๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ยังมีอีกเรื่องที่เขาทำต่อเนื่องคือโครงการช่วยเหลือลูกหนี้ คุณสู้เราช่วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีลูกค้าเข้าร่วมเยอะมากวงเงินก็สูง แล้วก็มีการขยายโครงการเฟสสองแล้วด้วย
ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่สะท้อนความพยายามในการดูแลลูกค้ากลุ่มเปราะบาง
โอเคค่ะ พอเห็นภาพปัจจุบันชัดเจนขึ้นแล้ว มองไปข้างหน้าบ้างดีกว่าค่ะ อะไรคือโอกาสใหญ่ ๆ ที่ SCBX เขากำลังเดิมพันอยู่คะ เห็นมีข่าวใหญ่เรื่อง Virtual Bank ด้วย
ใช่เลยครับ อันนั้นคือเรื่องใหญ่ที่สุดนี้ตอนนี้เลย การได้รับใบอนุญาตจัดตั้งธนาคารไร้สาขาหรือ Virtual Bank อย่างเป็นทางการเมื่อ สิบเก้า มิถุนายน หกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ย นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมาก ที่ทาง SCBX เขามองว่าจะใช้เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก สู่การเป็นกลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินระดับภูมิภาคอย่างแท้จริง มันจะเข้ามาเสริมทัพ Gen สอง และ Gen สาม อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ เป็นการขยายฐานลูกค้าและบริการผ่านช่องทางดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ
นอกจาก Virtual Bank แล้ว มีโอกาสอื่น ๆ อีกไหมคะ ด้านเทคโนโลยี
มีแน่นอนครับ การลงทุนในเทคโนโลยีอื่น ๆ ก็เป็นโอกาสสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเลย อย่างด้าน เอ ไอ และ Data นี่ทำเยอะมาก มีทั้งทีม Typhoon ของ SCB เท็น เอ็กซ์ ที่วิจัย เอ ไอ โดยเฉพาะเลยนะครับ มี Data X ที่ทำแพลตฟอร์ม Agent X แล้วก็ Group Data Zone มี TechX ที่พัฒนาระบบอ่านเอกสารด้วย เอ ไอ หรือ โอ ซี อาร์ ซึ่งเริ่มมีการนำไปใช้จริงแล้วด้วย เช่นแชทบอทให้โรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ
ส่วนด้านบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิทัล SCB เท็น เอ็กซ์ ก็ยังลงทุนต่อเนื่อง Token X ก็พยายามผลักดันเรื่อง Tokenization แล้วก็ Real World Asset หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอ ซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ที่น่าจับตามองมากครับ
แล้วมุมมองจากนักวิเคราะห์อย่าง ซี จี ไอ เอส ไอ ที่เราอ้างถึงตอนต้นล่ะคะ เขามองโอกาสตรงนี้ยังไงบ้าง
ซี จี ไอ เอส ไอ ค่อนข้างมองบวกนะครับ ล่าสุดเขาปรับราคาเป้าหมาย SCB ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท แล้วก็ยังคงคำแนะนำซื้อ โดยเขาชูจุดเด่นเรื่องปันผลสูงที่เราคุยกันไป ว่าคาดว่าจะอยู่ระดับ แปดจุดสอง ถึง แปดจุด จุดเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็แนวโน้ม อาร์ โอ อี หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นที่น่าจะดีขึ้นเป็น เก้าจุดศูนย์ ถึง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าตลาดก็ยังเชื่อมั่นในศักยภาพระยะยาว แม้ว่าระยะสั้นจะมีความท้าทายอยู่บ้างครับ
อีกเรื่องที่ดูเหมือน SCBX ให้ความสำคัญมากคือความยั่งยืนหรือ sustainability ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นโอกาสเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากในยุคนี้ การที่ SCB อนุมัติสินเชื่อสีเขียวหรือ Green Loan วงเงิน สองจุดสอง หมื่นล้านบาท ให้กับ เอ็ม คิว ดี ซี โครงการ The Forestias เนี่ย เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก มันไม่ใช่แค่เม็ดเงินนะครับ แต่เป็นการสนับสนุนโครงการที่เป็นต้นแบบเมืองยั่งยืนที่สอดคล้องกับเป้าหมาย ยู เอ็น เอส ดี จี เอส หลายข้อเลย
เห็นว่ายอดสินเชื่อด้านนี้เกินเป้าไปแล้วด้วย
ถูกต้องครับ การปล่อยสินเชื่อนี้และอื่น ๆ ทำให้ยอดสินเชื่อสะสมด้านความยั่งยืนของ SCB ณ สิ้นไตรมาส สอง พุ่งไปถึง หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท เกินเป้า หนึ่งจุดห้า แสนล้านที่เขาตั้งไว้สำหรับปี หกหกถึงหกแปด ไปแล้วเรียบร้อย นอกจากนี้เขายังลงทุนเพื่อลดก๊าซเรือนกระจกของตัวเอง หรือ Scope หนึ่ง and สอง และก็มีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรฐาน Net Zero ระดับโลกอย่าง SBTi ด้วย ซึ่ง SBTi นี้คือองค์กรที่ให้การรับรองเป้าหมายลดโลกร้อนของบริษัทต่างๆ ว่าสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์จริง ๆ การเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับ
ฟังดูมีโอกาสเยอะมากเลยค่ะ ทั้ง Virtual Bank เอ ไอ Sustainability แต่แน่นอนว่าทุกอย่างย่อมมีความท้าทายหรือความเสี่ยงรออยู่ด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความเสี่ยงอันดับแรกเลยก็คือภาวะเศรษฐกิจไทยเอง ที่ทางศูนย์วิจัยของ SCB ESC เอง หรือ EIC เนี่ยเขาประเมินว่ายังเติบโตต่ำ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะถดถอยทางเทคนิค หรือ technical recession ในช่วงครึ่งปีหลังด้วย แถมเศรษฐกิจโลกก็ยังชะลอตัวจากเรื่องสงครามการค้าต่างๆ อีก
ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็น่าจะส่งผลต่อ เอ็น พี แอล โดยตรงเลยนะคะ
ใช่ครับ มันส่งผลโดยตรงต่อความเสี่ยง เอ็น พี แอล โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้ารายย่อย แล้วก็สินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน อันนี้ยังเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เหมือนที่ทาง ซี จี เอส ไอ เขาก็เตือนไว้ แล้วถ้าเศรษฐกิจไม่ฟื้นตัวดีนัก รายได้ค่าธรรมเนียมก็อาจจะต่ำกว่าที่คาดการไว้ได้เหมือนกัน นี่คือความเสี่ยงหลักๆ ที่ SCBX ต้องเผชิญหน้าอยู่ครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ
สรุปภาพรวมก็คือ SCBX กำลังขับเคลื่อนยานแม่ลำนี้ด้วยความระมัดระวังสูงสุดจริง ๆ ครับ เน้นรักษาคุณภาพสินทรัพย์ คุมค่าใช้จ่ายอย่างเข้มข้น พยายามหาการเติบโตจากรายได้อื่นที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย และก็การลงทุน ขณะเดียวกันก็ทุ่มเดิมพันครั้งใหญ่ไปกับอนาคต ผ่าน Virtual Bank เอ ไอ และก็ความยั่งยืน โดยมีฐานเงินกองทุนที่แข็งแกร่งมากๆ เป็นทั้งกันชน และก็เป็นแหล่งพลังงานในการจ่ายปันผลที่น่าดึงดูดใจนักลงทุนครับ
สรุปได้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะวันนี้
SCBX กำลังอยู่ในช่วงปรับตัวครั้งสำคัญเลยนะคะ รับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจ โดยการคุมเข้มสินเชื่อ รักษาฐานะการเงินให้แข็งแกร่ง แล้วก็หันไปโฟกัสการเติบโตจากรายได้ส่วนอื่น การคุมต้นทุน แล้วก็เริ่มเห็นศักยภาพจากหน่วยธุรกิจใหม่ๆ อย่าง Monix ที่โดดเด่นมาก แล้วก็การปรับปรุงของ CardX ขณะที่อนาคตก็ฝากความหวังไว้กับการลงทุนครั้งใหญ่ใน Virtual Bank เอ ไอ แล้วก็เทรนด์เรื่องความยั่งยืนนะคะ
ครับ มีประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับ ในขณะที่ SCBX และอุตสาหกรรมธนาคารโดยรวมกำลังก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลอย่างเต็มตัว ทั้ง เอ ไอ ที่นับวันจะยิ่งฉลาดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ Virtual Bank ที่ใกล้จะเปิดให้บริการจริงแล้วเนี่ยคำถามสำคัญก็คือ บทบาทและโครงสร้างของธนาคารแบบดั้งเดิม อย่าง SCB เองเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ มันจะกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ Ecosystem ที่ใหญ่ขึ้น หรือว่าจะถูก disrupt อย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างยิ่ง นอกเหนือไปจากตัวเลขที่เราวิเคราะห์กันในวันนี้ครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการมาร่วมเจาะลึกข้อมูล SCBX กับเราในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ